เดี๋ยวคลิปนี้พาไปเยี่ยมชม เมืองสระบุรีนะครับ ปิดตลาดวันแรก เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผู้คนใช้ชีวิตกันยังไง มาดูในไปรษณีย์ก่อนนะครับ เดินเข้ามาประตูเปิดออโต้มีเจลล้างมือให้นะครับ กดบัตรคิว แล้วก็มานั่งรอนะครับ ที่นั่งรอนี่ให้นั่งห่างกันนะ ใครจะส่งของให้ยืนตรงลูกศรชี้นะครับ แล้วก็ตรงกากบาทนี้ห้ามยืน ไปรษณีย์ค่อนข้างจัดระเบียบได้ดีนะครับ เดินมาตรงข้ามไปรษณีย์นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไป ดูในตลาด วันนี้ปิดตลาดเป็นเช้าวันแรกนะครับ เขาจะมีรั้วเชือกฟางอย่างเงี้ย กั้นรอบตลาดเลยนะครับ แล้วก็มีป้ายเขียนไว้ ป้ายเขียนว่าห้ามเข้านะครับ แต่มาดูว่าผมเดินอ้อมมาข้างๆนะเนี่ย ให้เข้าตรงจุดคัดกรองข้างร้านชัยพร ผมเดินอ้อมมาหลังไอ้รั้วแล้วผมก็เดินเข้าไปเลย ไม่มีการกั้นการกันอะไรเลยนะครับ อันนี้คือการ กันแบบไทยๆนะครับ ผมอัดมาให้ดูนะ อันนี้เป็นตลาดในจังหวัดสระบุรีนะครับ วันแรกก็ อาจจะยัง ไม่เต็มที่นะครับ ก็อาจจะแบบไทยๆนะ หยวนๆไปก่อนนะครับ ทีนี้อยากให้ดูบรรยากาศของ พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ผู้คนที่เดินภายในตลาดนะว่าเขาจะ active แค่ไหนนะครับ ผมมาเช้าวันเสาร์นะ วันที่ ยี่สิบแปด มีนา สองพันยี่สิบ นะครับ ถือว่าผู้คนนะครับ พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ลูกค้าค่อนข้างจะ active เลยนะครับ ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่ใส่หน้ากากกันแทบทุกคนนะครับ มีนิดๆหน่อยๆจะ ที่ยังไม่ใส่นะครับ ก็ เร็ววันนี้ก็คงจะปรับตัวกันได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่อันนี้ก็ทุกซอยนะครับ มันจะมีรั้วกั้นหมดเลย จะมีรั้วกั้นอย่างเงี้ยทุกซอย แล้วก็มีจุดคัดกรองจุดเดียว ไอ้ร้านชัยพรอะไรนั่นน่ะ ความจริงมันต้องเป็นอย่างนั้นครับ รั้วอื่นต้องห้ามเข้าเลย ปิดตายเลย แล้วก็คนจะเข้าต้องมีการ วัดไข้ มีการ เช็คเลยใส่แมสหรือเปล่า มีแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนเข้าออกไหม อะไรประมาณนี้ครับ ถ้าจะเอาจริงจังนะ ต้องเป็นประมาณนั้นนะ แต่อันนี้ยังหยวนหยวนอยู่นะครับ วันแรก ก็ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดู สังเกตนะ พ่อค้าแม่ค้า แทบทุกคนนะครับ ใส่หมดนะเนี่ย คุณลุงคุณป้านะครับ ด้านซ้ายมือขวามือก็ใส่กันหมดนะครับ ค่อนข้างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ตัวเลขประเทศไทยก็เลยพุ่งยังยังพุ่งไม่ดีดมาก แต่ก็พุ่งเรื่อยๆนะ ก็มีบางคนที่ยังไม่ใส่นะครับ ก็ รอรอก่อนรอก่อน <laughs> รอไฟลนก้นก่อนนะครับ แบบ มาตรฐานไทยๆเนาะ ใคร active ไป active ไป ใครไม่ active ก็เรื่อยๆ <laughs> ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะครับ เนี่ยแมสก็มีขายนะครับ สามสิบห้าบาท สามสิบบาท ยี่สิบบาทก็มีประมาณนี้ก็ลองมาเลือกซื้อกันได้นะ มีมีแมสขายค่อนข้างเยอะนะครับ เจลล้างมือก็มี แต่ผมเดินผ่าน บางร้านก็เอ้ยมาถ่ายร้านป้าหน่อย เงียบจังเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันยังเช้าอยู่หรือเปล่าเป็นเช้าวันเสาร์นะครับนี่เนี่ยนะป้าร้านมะม่วงเนี่ยมามามาถ่ายร้านป้าหน่อยยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลยนะครับนี่นี่วิธีการ เข้าออกของไทยนะครับนี่มีป้ายแขวนไว้อยู่นะครับแต่สามารถมุดออกได้ <laughs> วาร์ปนะครับพี่คนนี้วาร์ปออกนะครับ อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับก็เริ่มให้สั่งกลับบ้านอย่างเดียวแล้วนะครับเบอร์โทรนะครับนี้ร้านถุงแป้ง ภายในร้านไม่ให้นั่งแล้วนะครับนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับสั่งกลับบ้านอย่างเดียว